ส่วนผสมของเราทั้งหมดนะช่วงที่มีอาการ PMS ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นด้วย มันง่ายมากแค่ทุกคนเอามันมารวมกันค่ะวันนี้หน้าสด ขออภัยไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แต่อยากให้ทุกคนเห็นหน้าว่าแบบ ช่วงก่อนมีประจำเดือนต้องเจอมรสุมทางด้านผิวหน้าอะไรบ้างนะคะหนึ่งในนั้นก็คือสิวขึ้นคลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์ What I eat เป็นคลิปที่มีคน request หนึ่งในคลิปที่มีคน request เยอะที่สุดใน IG แล้วก็ YouTube เอามารวมกัน ก็เลยจะมาทำ What I eat แต่เป็น What I eat ที่แบบกินช่วงก่อนมีประจำเดือน ช่วงที่มีอาการ PMS อาการ PMS ก่อนมีประจำเดือนเนี่ยคิดว่าทุกคนก็น่าจะมีทั้งคล้ายกันแล้วก็อาจจะแตกต่างกันไป มันก็จะมีอยู่2อย่างนะคะทางกายกับทางใจ ทางกายเนี่ยก็เป็นหน้าอกเริ่มคัดสิวเริ่มขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิวอักเสบจากฮอร์โมนเราเอง ท้องอืด รู้สึกอยากกินของหวาน รู้สึกอยากกินนู่นกินนี่ตลอดเวลาโหย ทั้งที่ท้องอิ่ม แต่ก็รู้สึกว่าอยากกิน บางคนท้องผูก บางคนท้องเสีย บางคนตัวบวม แล้วก็ท้องป่องๆ อันนี้เป็นอาการทางกายของ PMS ส่วนทางใจเนี่ยค่ะ ก็เวียงหงุดหงิดง่าย มันขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอาการทางใจที่จะเกิดขึ้นกับเราในช่วงที่ฮอร์โมนมันแปรปรวน ดังนั้นในช่วงที่ก่อนมีประจำเดือนนะคะ เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเลย ก็คือต้องเลือกทานอาหาร โภชนาการบำบัดช่วยบรรเทาอาการ PMS ได้ดีมากๆ อาหารที่เราต้องเลือกทานอาหารมีประโยชน์อะไรบ้างล่ะ ต้องโปรตีนสูง ไขมันต่ำ มีไฟเบอร์สูง น้ำตาลต่ำ ถ้าจะทานคาร์โบไฮเดรตก็ให้เลือกเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน จะช่วยบรรเทาอาการ PMS ก่อนมีประจำเดือนได้ดีมากๆค่ะ แล้วอาหารอะไรที่มีคุณสมบัติครบถ้วนที่พี่แนนบอกมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือธัญพืชกับถั่ว อีกแล้วใครตาม IG คงแบบเฮ้ยอีกแล้วเหรอคะ เพราะว่าลง story บ่อยมาก แชร์ใน story แบบว่ากินเป็นข้าวเช้าบ่อยมากค่ะ แล้วก็มีหลายคนที่แบบดูแล้วก็ไปซื้อตามทำตาม แล้วก็ DM มาบอกพี่แนนว่าเฮ้ยพี่แนนมัน work มาก นอกจากอาการ PMS ที่ทางกายทางใจที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นด้วย และนี่ก็คือส่วนผสมของเราทั้งหมดนะคะ ธัญพืชที่บอก 5 อย่าง แล้วก็มีถั่ว 5 อย่าง ธัญพืช 5 อย่าง ข้าวโอ๊ต งาดำอบ จมูกข้าวสาลีอบ งาขี้ม่อนอบ รำข้าวสาลีอบ 5 ธัญพืช อันนี้คือซื้อใน Lemon Farm ค่ะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป อันนี้ก็คือถั่ว 5 สีนะคะ อันนี้คือต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบอกให้ทุกคนรู้ว่าต้มยังไง สั่งมา ทาง Shopee Lazada เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ทุกคนนะคะ ว่าแบบมีถั่วกี่ประเภทอะไรบ้าง ซึ่งทุกคนนะสามารถเลือกถั่ว แล้วก็ธัญพืชที่ตัวเองชอบแล้วก็ทานง่ายได้เลยนะคะ คือจะกี่ชนิดก็ได้ แต่ว่า Point คือเราต้องเลือกให้หลากสี การที่เราเลือกให้มันหลากหลายสีอะค่ะ คือร่างกายเราอะต้องการไฟเบอร์ใช่ไหม ซึ่งไฟเบอร์จะมีอยู่ 2 อย่างค่ะ คือร่างกายย่อยได้กับย่อยไม่ได้ ไฟเบอร์ที่ร่างกายเราย่อยได้เนี่ย ก็จะเป็นไฟเบอร์ที่พอย่อยปุ๊บจะกลายเป็นแก๊สที่เราผายลมออกมาอะไรต่างๆ เรอออกมาถูกไหมคะ นั่นคือ ลมคือแก๊สที่ร่างกายย่อยไฟเบอร์ได้ แต่ไฟเบอร์ประเภทที่ร่างกายย่อยไม่ได้เนี่ย ก็จะถูกเอาไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายจุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆ ที่ดีในร่างกายที่ทุกคนรู้จักในชื่อของโปรไบโอติกนั่นเอง ดังนั้นกากใยที่ร่างกายย่อยไม่ได้ ก็คือพรีไบโอติกค่ะ เป็นอาหารของโปรไบโอติก อาหารที่จุลินทรีย์แบคทีเรียเขาทานในร่างกายก็แตกต่างกันไป วิธีที่ทำให้เราให้อาหารเขาได้หลากหลาย แล้วก็ครบถ้วนทุกสายพันธุ์ที่มีอยู่ในร่างกายเราก็คือการทานพรีไบโอติกให้หลากสี ผักผลไม้ธัญพืชถั่วเงี้ยพยายามทานให้หลากสีมากที่สุดเท่าที่ทำได้ ที่พี่แนนฟังคุณหมอฟังนักโภชนาการสะสมมาหลายๆคอนเทนต์แล้วก็มาสรุปตกผลึกสรุปให้ทุกคนฟังนะคะ ก็จะขอว่าประมาณแบบ5สีหรือว่าใครไม่ไหวก็อย่างน้อยก็3สีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพี่แนนก็เลยจะเลือกทานธัญพืช5สี แล้วก็ถั่วอีก5สี เป็นที่มาของเมนูในวันนี้มันง่ายมากแค่ทุกคนเอามันมารวมกันค่ะ ต้มเสร็จมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ่ายให้ดู นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใน5สี แล้วก็วิธีเก็บก็แล้วแต่เนี่ยคือพี่แนนสำหรับ1อาทิตย์5วัน วิธีการต้มถั่วนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะเอาไปต้มไปตุ๋นเนี้ยเราก็ต้องแช่ก่อน ก็เอาถั่ว อย่างถั่วครึ่งซีกกับถั่วเต็มเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะไม่เหมือนกัน เขาก็จะใช้ระยะเวลาในการต้มไม่เหมือนกันดังนั้นพี่แนนต้องแยกต้ม ไว้ปกติอะถั่ว ก่อนเอาไปต้มเนี่ยจะแช่ประมาณ 7-8 ชั่วโมงก็โอเคแล้ว ใครที่ทานถั่วแล้วมีปัญหาท้องอืดง่ายไม่ย่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็แช่นานเบิ้ลไปเลย อันนี้ แช่แบบประมาณ 12-24 ชั่วโมงข้ามวันข้ามคืนไปเลยค่ะ เพื่อจะชะล้างสารที่เคลือบถั่ว มันเป็นตัวที่ทำให้เราท้องอืดแล้วก็ไม่ย่อยในบางคนที่เขามีแก๊สในท้องเยอะๆนะคะ นี่ก็คือวิธีแก้ปัญหาได้ แล้วก็รับรองว่าจะไม่ท้องอืดจะลดอาการได้เยอะมากๆ หรือบางคนก็คือจะไม่มีอาการเลย อาจจะการันตีไม่ได้ 100% ว่าจะไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว บูอย่าทำเสียงดัง บูไม่กัดถุงนะ ไม่กัดถุงนะ เสียงดังนะครับ พี่ๆเขาฟังอยู่นะ พี่ๆไม่ได้ยินเสียงนะ คราวนี้คนที่ขี้เกียจต้มเองซื้อแบบถั่วแช่แข็งถั่วกระป๋องมาก็เหมือนกันแช่น้ำคือล้างไม่ใช่แช่ล้างค่ะล้าง 2-3 น้ำก่อนเอามาทำอาหารก่อนเอามาทานก็จะช่วยลดอาการท้องอืดแล้วก็ย่อยยากได้ดีมากๆแล้วก็เอาถั่วที่มันนิ่มแช่ทิ้งไว้แล้วอะใส่ไปในหม้อแล้วก็ใส่น้ำตามประมาณแบบสูงกว่าถั่วแค่ประมาณ1เซนค่ะนิดเดียวแบบ1เซนนิดเดียวเท่านั้นเองพอเราแช่ถั่วแล้วนะคะแล้วก็เอามาหุงในนี้ค่ะง่ายๆเลยใครทุกคนน่าจะมีหม้อหุงข้าวอยู่ที่บ้านก็ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวแบบดิจิตอลยุคปัจจุบันแล้วนะคะก็จะมีพวกถั่วซุปอะไรเงี้ยธัญพืชพี่แนนก็ใช้หมดถั่วอันนี้ถ้าใครไม่ได้มีหมดถั่วก็ใช้ต้มตุ๋นนึ่งซุปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะมันได้เหมือนกัน คราวนี้ระยะเวลาต้มนะคะก็ถ้าเป็นถั่วแบบถั่วเล็กๆมะแฮะครึ่งซีกอันนี้นะคะก็ต้ม40นาทีแต่ถ้าเป็นอันนี้นี่ ตัวใหญ่เม็ดเต็มอันนี้นะคะก็ต้ม 45-50 นาทีก็ทุกคนลองทำไปชิมไปแล้วกันคือถ้าเราใช้หม้อดิจิตอลอะค่ะมันก็ไม่ต้องมาตั้งเวลาอะไรเองแต่ว่าถ้าใครจะต้มเองหรือว่ามีหม้อที่ต้องกำหนดเวลาก็แนะนำว่าลอง สักแบบครึ่งชั่วโมงก็ลองชิมดูถ้าชอบแบบแข็งๆหน่อยก็กินแบบนั้นแต่ว่าอยากให้นิ่มหน่อยก็แนะนำว่าแบบประมาณ45นาที50นาทีส่วนน้องครึ่งซีกอันนี้ก็ประมาณ40นาทีค่ะ ลืมบอกว่าถ้าใครอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่อยากจะซื้อถั่ว เยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะอยากจะแบบแค่ลองทานดูก่อนแล้วก็ไม่อยากจะแบบสต็อกถั่วเยอะๆมันจะมีถั่วแบบรวม5สี ซึ่งเดี๋ยวพี่แนนจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในใต้คลิปก็ลองซื้อแบบนั้นมาก่อนก็ได้ค่ะในชามนี้ดีกว่าทุกคนจะได้เห็นกว้างๆ คราวนี้ของเหลวที่เราจะเอามาใส่ในนี้นะคะทุกคนจะใช้แบบนมสดไขมันต่ำนมถั่วนม oat milk อะไรก็ได้ค่ะพี่แนนน่ะส่วนตัวชอบนี่ pistachio milk อันนี้ โยเกิร์ต โยลีดาเป็นกรีกที่แบบอร่อยมาก คล้ายแบบครีมชีสเลย The Cheese Baron แล้วก็พี่แนนก็จะราดอันนี้เพื่อให้มันแบบไม่ข้นไม่อะไรจนเกินไปค่ะตอนนี้ recipe เนี้ยแล้วแต่ทุกคนลองไปปรับดูว่าแบบชอบโยเกิร์ตเยอะชอบนมเยอะหรือว่าไม่ชอบโยเกิร์ตเลยอะไรอย่างนี้แล้วทุกคนคิดดูว่าถ้าในเนี้ยเราใส่โยเกิร์ตลงไปหน่อยหนึ่งอะค่ะมันเป็นโปรไบโอติกถูกไหมและน้องแกงเนี้ยเป็นพรีไบโอติก combination นี้มันเลิศมากค่ะ combination โยเกิร์ตกับอันนี้แต่ว่ามันจะฝืดมันจะเปรี้ยวมันจะอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใส่พวกนมสดนมถั่วนม oat milk แล้วก็เพิ่ม ความอร่อยด้วยน้ำผึ้งน้ำผึ้งคือ work มากใครที่แบบชอบโหยของหวานตอนมีประจำเดือนค่ะทำไปด้วยเลยใครที่ชอบโหยของหวานตอนมีประจำเดือนแบบระหว่างวันกินยังไงก็คือท้องอิ่มแต่แบบอยากกินอยากกินอะไรเงี้ยแนะนำว่ากินเมนูนี้แล้วก็ใส่น้ำผึ้งตั้งแต่เช้าเลยให้มันแบบหวานๆนะมันจะหอมมากมันก็ดีกว่าเราไปกินหวานจากน้ำตาลนะคะเพราะว่าน้ำผึ้งอ่ะก็ดีกับผิวพรรณดีกับระบบขับถ่ายด้วยนะคะขอแบบเอาแบบวันที่กินจริงๆนะราดน้ำผึ้งแล้วพี่แนนจะคลุก เพราะว่าน้ำผึ้งมันจะไปจับกับพวกธัญพืชอะค่ะแล้วมันจะเป็นก้อนๆแล้วเวลาเรากินอะมันจะเหมือนมี texture แบบให้เราเคี้ยวอร่อยมาก ปริมาณก็อย่างที่บอกนะคะแล้วแต่ชอบเลยใครทานโยเกิร์ตได้เยอะก็เพิ่มโยเกิร์ตไปเยอะมันไม่มีผิดถูกเลยค่ะเอาที่เราทานแล้วเรารู้สึก ชอบอร่อยมีความสุขทานได้หมดไม่เสียของแล้วก็ได้ประโยชน์แล้วก็ใส่ของเหลวลงไปเพื่อมันคือมากน้อยแล้วแต่นะพี่แนนเอาที่ตัวเองชอบเนาะ พี่แนนแบบประมาณท่วมถั่วนิดหน่อยลืมอีกอันนึงที่พี่แนนกินช่วงก่อนมีประจำเดือนจริงกินทุกวันเลยค่ะแต่ว่าอยากแนะนำว่าก่อนมีประจำเดือนมันช่วย work มากก็คือวิตามินจริงพี่แนนนะกินทุกวันแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันช่วย เรื่องผิวกับเรื่องท้องอืดตอนมีประจำเดือนได้ดีเรื่องผิวก็คืออันนี้แล้วก็เรื่องท้องอืดระบบขับถ่ายอะไรเงี้ยก็อันนี้ค่ะเป็นโปรไบโอติกแบบอาหารเสริมแล้วก็วิตามินผิวคราวนี้ก็คือจะต้องกินก่อนตอนท้องว่างก่อนอาหารเช้าพี่แนน ว่าจะเอามาให้ทุกคนดูก็เลยลืมกินนั่นเอง นี่นะคะ Gentluca Phyto CR Plus บูมาอีกแล้ว ก็คือมีสารประกอบเป็นเซรามายเป็นหลักนะคะคือช่วงก่อนที่เราจะมีประจำเดือนนะคะฮอร์โมนมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมซึ่งฮอร์โมนที่มันจะเพิ่มขึ้นก็คือโปรเจสเตอโรนเป็นฮอร์โมนที่ทำให้รูขุมขนกว้างขึ้นหน้ามันขึ้นสิวขึ้นแล้วก็ผิวอ่อนแอลงค่ะ Gentluca Phyto CR Plus ก็คือจะช่วยเรื่องการป้องกันไม่ให้ผิวเราอ่อนแอให้เกราะป้องกันผิวแข็งแรงมันเหมือนไม่ได้สามารถที่จะไม่ให้ฮอร์โมนมันไม่มีผลอะไรกับฮอร์โมนมันไม่สามารถทำให้ฮอร์โมนหยุดแล้วก็ผิวจะไม่อ่อนแอโปรเจสเตอโรนจะไม่เพิ่มขึ้นไม่ใช่ไม่ได้ทำงานเดียวอะไรกับฮอร์โมนแต่ว่าเมื่อผิวเราอ่อนแอค่ะเมื่อเราเกิดสิ่งเร้าภายในจากภายในหรือภายนอกสภาพแวดล้อมภายนอกหรือว่าภายในร่างกายของเราเองแต่ว่าเกราะป้องกันผิวเราแข็งแรง ภายในชั้นผิวเรามี hyaluronic acid มี ceramide มีคอลลาเจนมีการทำงานที่เป็นระบบระเบียบชั้นผิวเราเรียงกันแข็งแรงเกราะป้องกันผิวเราแข็งแรงต่อให้เราเจอปัจจัยกระตุ้นจากภายนอกสภาพแวดล้อมภายนอกหรือภายในร่างกายของเราเองมันก็จะช่วยป้องกันปัญหาผิวต่างๆได้ก็ทาน1เม็ดสำหรับ ตัวนี้สำหรับ Gentluca Phyto CR Plus นะคะ แล้วก็พี่แนนก็ทานนี่โปรไบโอติกของ LactoBif แบบ 30 billion CFU แนะนำว่าทุกคนควรทานแบบ 10 billion CFU ขึ้นไปค่ะสำหรับโปรไบโอติกเอาไว้เดี๋ยวพี่แนนพูดแบบ เกี่ยวกับอาหารเสริมยาวๆไปเลยละกันเพราะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ก็ทาน 2 ตัวนี้ ก่อนอาหารค่ะ ลูก้าลงมา ใครที่ทานอาหารเสริมพวกโปรไบโอติก ให้ทานกับน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้อง อย่าทานกับน้ำอุ่นน้ำร้อน เพราะว่าน้องคือตายง่ายมากค่ะ ในสภาพอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมหรือว่า ความเป็นกรดเป็นด่างอะไรเงี้ยคือน้องเขาจะเสียชีวิตง่ายแปลว่ายังไม่ทันถึงอวัยวะเป้าหมายเลย คือน้องก็ตายก่อน แปลว่าเรากินฟรีเสียของเอาเป็นว่าประมาณนั้นค่ะพูดง่ายๆ นี่หน้าตาแบบสีไม่น่ากิน เพราะว่าพี่แนนคลุกไปแล้ว อร่อยมากแนะนำว่าโยเกิร์ตอะควรที่มันเป็นแบบเกาะๆค่ะ โยเกิร์ตถ้าแบบเป็นเหลวๆ มันจะปนกับนมไป มันจะแบบไม่ได้ texture ต่อให้เราต้มถั่วนิ่มแล้ว เราเอาแก๊สที่เคลือบ อยู่ข้างนอกถั่วออกแล้วนะคะ ก็แนะนำว่า ทุกคนควรที่จะเคี้ยวให้ละเอียด เหมือนเวลาทานอาหารอะไรปกติเลยค่ะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ การที่เราเคี้ยวให้ละเอียดอ่ะมันจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมเอาไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่เป็นภาระให้ร่างกายเราต้องทำงานหนักจนเกินไปด้วยค่ะจะบอกว่าทุกคนเห็นเป็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบเฮ้ยจะอิ่มหมอจะอิ่มหมอจะบอกว่าอิ่มมาก แล้วก็คืออิ่มแบบสบายท้องอะค่ะ แล้วก็อิ่มนานด้วย แล้วก็จะไม่โหยระหว่างวันด้วย ดีมากเมนูนี้แนะนำก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่แบบมีปัญหา ช่วงก่อนมีประจำเดือนมีอาการ PMS ทั้งกาย แล้วก็จิตใจอารมณ์แปรปรวนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะช่วยแก้ปัญหาได้อยากให้ทุกคนลองทำกันดู แล้วก็มีคลิปอะไรที่อยากจะดูอยาก request หรือว่ามีคำถามอยากให้พี่แนนขยายความส่วนไหนทำคลิปเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็แนะนำพูดคุยกันมาใต้คลิปได้เหมือนเดิม จะปิดคลิปแล้วขอบคุณทุกๆคนมากๆทุกคนที่กด subscribe ให้พี่แนน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ อร่อยมากค่ะ